สวัสดีครับสวัสดีตอนสายๆครับมาแล้วครับ หนึ่งสองสาม เออเพื่อเพื่อเพื่อมา ออกกำลังกายหน่อยอากาศเริ่มร้อนแล้ว มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้นะ เร็วเร็วเร็ว มาทางนี้ลูกมา อากาศมันร้อนอากาศมันร้อนเร็ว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 พูดอ่ะอันไหนอันไหนมีลูกเจี๊ยบมีลูกเจี๊ยบมีลูกเจี๊ยบด้วยมีลูกเจี๊ยบด้วย ไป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 มันร้อนมันร้อน ไปเดินไปทางนู้นก่อน เพื่อละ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 เอาละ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  เอาละมามามา ไปไหนล่ะหนุ่มๆทั้งหลาย เร็ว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 ไปไป พาน้องเดินไปนู่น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  เอาเอาเอา ลาจะไปทางไหนบ้านี่ ฮะ ไปทางไหน สายเลยวันนี้ว่ามีเวลาอีพ่อกับว่ามีเวลายากครับ ยากน้ำน้อง พ่อยากวุ่นกับน้องบ่ ห้องไข่บ่ให้เศร้าเลย ทำโชคป่วยยังบ่หายเลยอีพ่อกับบ่มีเวลายากหลาย ทั้งทำงาน วุ่นไปหมด ไปมา มาทางนี้มาทางนี้มา แดดมันร้อน อ่ะเร็วเร็วเร็ว ไปไป มาเลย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  มาเลยปีโป้มา ร้อนทางโน้นอ่ะ พวกพวกละพวกละโอ้ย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  มามาไป ไปทางนี้ไป ออกกำลังกายวิ่งขยันวิ่งหน่อยสิหมูอ้วน ไปยัง เดินชนพี่เขาอยู่นั่นแหละเดินมาทางนี้เร็ว มาเร็วมาเร็วเหยียบหนามด้วย เอามีท่ามีท่า ชายใหญ่ ฮะ เดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายครับ คุณชายใหญ่พาน้องๆไปสิครับ ว่าล่ะ พี่หมูเขาอ่ะ หนึ่งสองสามอึ๊บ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 เลยอึ๊บ อ่ะ แดดก็ฮ้อนครับ ฝนหยุดได้สองวันโอ้โหแดดร้อนอย่างเดียวเลย เอา นี่อะไรเหรอ เนี่ยดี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  ดีดีดี แก๊งจอมป่วนแก๊งจอมซาบประจำซอย สามหนุ่มสามมุม <laughs> เดินดีๆเดินดีๆ เดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆหน่อยสิครับ โอ้ย มีล้มโชว์มีล้มโชว์ ล้มโชว์มีพิงด้วยมีพิงด้วย จะไปมุดดมกลิ่นทำไมน่ะฮะ ไปไม่ได้หรอกทางนู้นมันแดดร้อนอยู่ในร่มนี่แหละดีละ ขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปีโป้ด้วยครับ วันนี้จิตแจ่มใสเอาโชว์มีโชว์โอ้ยโชว์โชว์โชว์ มีโชว์ด้วยอ่ะ